สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอเจอกับแม่หมอไออีกแล้วค่ะ กับการทำนายดวงนะคะ ประจำต้นเดือนมิถุนายนค่ะ ปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ เราจะเจอกับเรื่องอะไรดีๆกันบ้างค่ะ แต่ก่อนจะรับชมค่ะ แม่หมอฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้หน่อยนะคะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ เปิดมาด้วยในส่วนของการเงินค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าการเงินนะคะ ยังคงไปได้เรื่อยๆ มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายนะคะ กับคนในครอบครัว หรือมีเกณฑ์นะคะ ได้ซื้อของใหญ่เข้าบ้าน เช่นนะคะ เซ็นบ้านใหม่นะคะ ได้ซื้อบ้านใหม่ ซื้อของตกแต่งบ้านนะคะ ซื้อของดูแลผู้ใหญ่ในครอบครัว มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำประกัน การทำเกี่ยวกับในเรื่องของดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยในบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ เด่นในเรื่องของการลงทุน แต่ขอให้คุณนะคะ ลงทุนแบบด้วยความมีสติ เพราะว่าการเงินนะคะค่อนข้าง มีรายจ่ายรออยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนของการเงินสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ มาดูในภาพของการงานกันบ้าง ต้องร้องว้าวนะตัวเองจ๋า เพราะว่าเด่นในเรื่องของการงานค่ะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ในส่วนของธุรกิจการงานนะคะ หากคุณนั้นนะคะ รอคอยโอกาสในการเปลี่ยนงานคุณมีเกณฑ์จะได้ค่ะ หรือรอสอบนะคะ เกี่ยวกับการขยับขยายงาน การโยกย้ายก็มีเกณฑ์จะได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ตั้งใจหน่อยนะ อีกไม่นานเกินรอคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีผลกำไรจากการทำงาน มีผลกำไรจากการลงทุนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องเติมความรู้นะคะ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถตัวเองให้ดีค่ะ มีเกณฑ์จะได้เงินดังใจปรารถนาเลยนะคะ อ่า นะคะ ในส่วนของการเงินการงานไปแล้วเนาะ มาดูภาพในส่วนของความรักกันบ้าง คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนกันบ่อยสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เราเองอาจจะติดในเรื่องของเอ่อการใส่ใจความรู้สึกนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณกับคู่เนี่ยก็อาจจะมีภาระที่เน้นในส่วนของการงานนะคะ หรืออาจจะมีช่องทางในการทำมาหากินที่รู้สึกว่ามีรายจ่ายที่รออยู่ เลยไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ค่ะ ยังไงก็ดีนะคะ อยากให้หันหน้าเข้าคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าช่วงนี้ มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นแหละ แล้วก็เหมือนกับแบบคู่ของคุณก็งอนๆ หาว่าคุณแบบไม่ได้สนใจเขา อาจจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากินหรือ การงานมากจนเกินไปค่ะ อ่า ในส่วนของคนโสดนะคะ ช่วงนี้เอาจริงๆจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาระวังในส่วนของคำพูดให้มากนะคะ คุณจะได้ดูน่ารักแล้วก็อ่อนโยนค่ะ แต่จริงๆแล้วคนวันอาทิตย์นะเป็นคนชัดเจน ถ้าเกิดรักใครแล้วก็รักจริงนะ แต่ดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขากับคุณไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ หรืออาจจะมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาอะดูแลใส่ใจความรู้สึกคุณยังไม่ได้ หรือยังไม่ใช่คนในสเปคคุณนั่นเองค่ะ อดทนรอหน่อยนะคะ คนวันอาทิตย์ ในเรื่องของสุขภาพบ้างอ่า ช่วงนี้ระวังเจ็บคอร้อนในค่ะ ระวังน้อยใจหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้ บุญเสริมดวงหมออยากให้ทำบุญเกี่ยวกับในส่วนของการสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิ แล้วก็ให้โอกาสกับเด็กผู้ยากไร้นะคะ ถัดไปค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ วันจันทร์นะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณพอยิ้มออกแหละ หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานค่ะ มีเกณฑ์จะรวยอู้ฟู่นะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ถ้าใช้คำพูดเป็นช่วงนี้นะคะ คุณอยากได้อะไรนะ จะได้ดังใจปรารถนาเลยค่ะ มีโชคมีลาภตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินนะคะ มีคนซื้อของกินของฝากมาให้ รวมไปถึงถ้าอยากจะได้อะไรนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ มีโชคมีลาภก้อนโต แล้วก็มีโชครายวันด้วยค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ดูในภาพของการงานค่ะ การงานเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ จะดูน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู หากติดต่อเจรจาคุณมีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณพูดอะไรนะคะ หรือนึกอะไรเนี่ย ก็จะเป็นไปดังที่คุณนึกเลยนะคะ เรียนรู้ในส่วนของการใช้คำพูดให้มาก นะคะ ช่วงนี้ คำพูดจะนำพาความสำเร็จมาให้นะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับการค้า การขาย การลงทุนค่ะ ช่วงนี้โอกาสเปิดคุณลุยได้เลยนะคะ แต่ทุกอย่างก็ขอให้วางแผนอย่างเป็นระบบ แล้วก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีที่สุดค่ะ อ่าดูในส่วนของการเงินกันบ้างเนาะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะนะคะ คุณอยากมีเงินนะคะ ในการดูแลนะคะ ในการรับผิดชอบครอบครัว หรือภาระค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าคุณมีนะคะ ความปรารถนาหรือแรงใจที่ดี อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ของคนในบ้าน ช่วงนี้นะคะจะหมดค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับในส่วนของการดูแลบุตรบริวาร ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมบ้านนะคะ หลังคารั่ว ระบบไฟฟ้านะคะ ช่วงนี้ควรระวังในส่วนของการเงินค่ะ อีกทั้งนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงเนาะ ต้องระวังสำหรับคนที่บ้าน หรือว่าคนรักของคุณด้วยในเรื่องของการเงินค่ะ ในส่วนของความรักบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ คุณรู้สึกนะคะ ดีมากๆเลยเกี่ยวกับคู่ของคุณค่ะ รู้สึกว่าเขาคนนั้นนะคะ อ่อนโยน เข้าอกเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีการได้ร่วมหุ้นธุรกิจอะไรบางอย่างที่ทำพาให้คุณเนี่ยนำพาความสำเร็จความมั่นคงมาให้ จะมีการตกลงพูดคุยนะคะ หากคุณนั้นยังเป็นคนที่มีคู่แต่ยังไม่ได้ตกแต่งเนาะ ก็จะมีเรื่องของการมั่นการหมายด้วยจ้ะ ยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นการตกลง confirm ระหว่างผู้ใหญ่หรือคุณกับแฟนนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันในช่วงนี้ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความรักที่หวานแหวว คนรักของคุณเปย์เก่ง รวมไปถึงอยากจะได้อะไร คนรักก็จะดูแลใส่ใจคุณเป็นพิเศษเลยค่ะ อ่าในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้นะคะโสดไปก่อนแต่ก็จะมีคนนะคะเข้ามาให้คุณเลือกเขาคนนี้นะอาจจะเข้ามาในส่วนของเอ่อเพื่อแนะนำให้หรือไปติดต่อธุรกิจติดต่องานได้เจอกันนะคะหรืออาจจะไปนะคะเกี่ยวกับการอบรมนะคะการเรียนรู้เพิ่มเติมเราอาจจะได้เจอคนแปลกๆใหม่ๆเขาคนนี้นะคะจะนำพาความสำเร็จในเรื่องของการเงินมาให้หรืออาจจะเป็นความมั่นคงในชีวิตให้แก่คุณช่วงนี้ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนเพราะว่าตัวคุณเองนะคะมุ่งเน้นความสำเร็จในชีวิตมากกว่าความรักค่ะ ในส่วนของสุขภาพคนวันจันทร์บ้างนะคะช่วงนี้อาจจะมีเจ็บคอร้อนในนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของเอ่อระบบภายในนะคะหากเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีมดลูก นะคะอวัยวะเกี่ยวกับการย่อยนะคะอวัยวะเกี่ยวกับภายในนะคะปอดตับพวกนี้นะคะให้ระวังรวมไปถึงระบบไหลเวียนของโลหิตอาจจะมีการวิงเวียนศีรษะได้ด้วยนะคะช่วงนี้ บุญเสริมดวงค่ะอยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะคะอยากไหว้เทพยดาประทานพรก็นี่เลยค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะจะนำพาสิริมงคลในเรื่องของการเงินการงานมาให้สมใจปรารถนาเลยนะคะ ถัดไปสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะวันอังคารนะคะในส่วนของ การงานนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องทุ่มเทสุดหัวใจนะคะทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจหมั่นเติมนะคะเกี่ยวกับกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับคำพูดให้มากอาจจะมีปากมีเสียงนะคะกับคนที่ทำงานหรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ขอให้คุณนะคะประคับประคองนะคะงานสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือทำให้โปรเจกต์ของคุณหรือการงานของคุณนะคะ smooth ขึ้นแล้วก็ลงตัวขึ้นค่ะ ระวังในส่วนของการเดินทางแล้วก็การติดต่อประสานงานด้วยนะคะช่วงนี้ ถัดไปค่ะในส่วนของการเงินบ้างไพ่ใบแรกบอกว่าการเงินนะคะอาจจะหมด นะคะไปกับในส่วนของการดูแลนะคะคนรอบตัวนะคะหรือหมดไปกับการลงทุนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรบางอย่างหรือนะคะสูญเสียเงินไปนะคะเพื่อที่จะได้ลงทุนหรือเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างให้ศึกษานะคะก่อนการลงทุนนะคะให้ดีนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยในเรื่องของการเจรจาการต่อรองการตกลงค่ะ อ่า นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินเนาะ สำหรับในส่วนของอ่าคน มีคู่แล้วนะคะความรักในช่วงนี้นะคะระวังนะคะเรากับเขานะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้ใจเย็นหน่อยเพราะว่าช่วงนี้คนวันอังคารจะเดือดเดือดร้อนร้อนปุดๆเลยนะคะใจเย็นหน่อยจะดีนะคะแล้วก็พูดให้น้อยใช้สติให้มากช่วงนี้คุณจะมีรู้สึกว่างอน งอนคนรักได้ง่าย เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ รวมไปถึงเขาดูนิ่งเฉยเกินไปนะคะ หากมีค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของการบนบานศาลกล่าว อยากให้ไปแก้ อยากให้ไปทำบุญให้เรียบร้อยด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกขุ่นๆอ่ะ ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่รู้สึกว่าลงตัว มันจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถามว่าคนโสดเป็นยังไงคะแม่ช่วงนี้ เอาไปเลยค่ะ สิบ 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 นะคะ คุณจะเจอใครบางคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกไม่โอเค เพราะคนในวันอังคารช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณพยายาม เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับช่องทางการทำมาหากิน เพราะคุณรู้แล้วว่าปลายทางในเดือนนี้คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงานรออยู่ค่ะ แต่ว่าคนโสดนะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเนาะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแหละแต่ว่าให้คุณศึกษาดูใจก่อน ช่วงนี้เน้นไม่ละ เน้น เน้นในเรื่องของการเงินการงานแหละ ความรักยังไม่ได้เน้นเท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อยากให้ดูแลในส่วนของสภาวะจิตใจ ช่วงนี้น้อยใจเก่ง อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์แบบ เหงาๆ เศร้าๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ฮีลใจตัวเองให้ดีนะคะ รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ลองหาที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ในการพูดคุยหรือทำให้ตัวเองรู้สึกนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้น อ่ะ อาจจะเป็นหมอจิตวิทยาหรือหมอดูก็ได้นะ เออ ช่วยฮีลใจได้ค่ะ แล้วก็บุญเสริมดวงค่ะ ที่เหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะ ปล่อยปลาในช่วงนี้อาจจะเป็นปลาช่อนนะคะ หรือปลาไหลก็ได้จำนวน เก้า ตัว ดูเหมาะกับคุณที่สุดในช่วงนี้ค่ะ ถัดไปค่ะ ท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ เป็นพุธกลางวัน ในส่วนของการงานนะคะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณตั้งใจนิดนึงนะคะ ในใจอาจจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ห้าสิบห้าสิบ เนาะ มีความแบบทำแบบครึ่งๆกลางๆอยู่ แต่หมออยากให้คุณนะคะ โฟกัสในส่วนของการงานแบบตั้งใจ ทุ่มเทสุดพลัง เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ผลของการงานจะทำให้คุณน่ะมีเงินที่งอกเงย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณคิด ช่วงนี้ถ้าจะติดต่อเจรจาการงานระวังคำพูดด้วยนะคะ อ่า ในส่วนของ การเงินนะคะ การเงินเรียกได้ว่ารายจ่ายยังคงรัดตัวอยู่ คุณอาจจะต้อง balance วางแผนเกี่ยวกับการเงินเนาะ อาจจะมีเกี่ยวกับการใช้จ่าย ดูแลคนรักในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านได้ ระวังมีเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงบ้านนะคะ เปลี่ยนสถานที่ ทำงานใหม่ หรือหมายถึงมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น มีรายจ่ายที่ปุบปับเกิดขึ้น อันเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับในช่วงนี้ อืม ถัดไปนะคะ ในส่วนของความรัก นะคะ ความรักเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้ อ่า คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะคุณกับเขานะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องพูดคุยกันบ่อยๆ อาจจะมีน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เพราะคุณกับคู่เนี่ยเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็เน้นในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักในช่วงนี้ค่ะ อ่า ส่วนคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ มาได้แบบไร้ทิศทางเลยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้คุณ popular มากนะคะ จะได้เจอคู่นะคะ จากการเดินทางท่องเที่ยวไปเรียนหรือติดต่อธุรกิจบางอย่าง มีได้มากกว่าหนึ่งแหละ ช่วงนี้เรตติ้งดีนะคะ อ่า อยากทำบุญเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ให้ทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด บาท จะเหมาะกับ ท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ แล้วก็หากอยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณสามารถขอพรนะคะ กับสิ่งที่คุณบูชานับถือได้เลยนะคะ อาจจะเป็นเทพนะคะ สายยักษ์หรือสายองค์พญานาคได้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการงานมานาน หรือในเรื่องของการเงินก็ตามค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ พุธกลางคืนเรียกได้ว่าเป็นวันที่แฮปปี้ที่สุดเลยค่ะ คุณจะมีการงานที่ค่อนข้างลงตัว มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แถมยังได้มีโอกาสนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หากคุณนั้นต้องการจะขยายกิจการ คุณสามารถทำตามใจปรารถนาได้เลยนะคะ ลงทุนปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะ ค้าขายมีกำไร รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ปังไม่ไหวละแม่นะคะ สำหรับพุธกลางคืนค่ะ อ่า นะคะ สำหรับในหมวดของความรักนะคะ ทั้งคู่นะคะ สำหรับคนมี มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอาจริงๆจะได้โชคได้ลาภจากคนรักนะคะ หรือผู้หญิงขาวอวบนะคะ มีเกณฑ์ได้ลงทุนนะคะ เซ็นสัญญาหรือประกอบธุรกิจนะคะ ร่วมกันด้วยกับ เอ่อ ถ้าเกิดมีแฟนอยู่แล้วเนาะ ผลของการทำธุรกิจนะคะ จะนำพาความสุขมาให้ รวมไปถึงช่วงนี้นะคะ ความรักก็หอมหวานชื่นใจ ทำอะไรก็ลงตัวไปหมดเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในส่วนของคนโสดช่วงนี้ อืม เรียกได้ว่าความรักกำลังกำลังเดินทางมาหาแล้วแม่นะคะ แต่ต้องระวังคำพูดของตัวเองให้ดีหน่อย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีคำพูดที่รู้สึกว่าตรงกับใจ เพราะว่าคนที่เข้ามามันยังไม่ค่อยสเปคคุณเท่าไหร่ อ่ะ ก็ลองศึกษาดูใจกันดูก่อน เพราะว่าคนนี้ค่อนข้างจริงใจ แล้วก็ทุ่มเทใส่ใจให้กับคุณมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพบ้างเนาะ อ่า อืม ระวังนะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ค่ะ อ่า อยากขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้ให้ขอพรองค์พ่อพิฆเนศนะคะ จะนำพาความสำเร็จมาให้คุณค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ พฤหัสบดีนะคะ ในส่วนของการงานนะคะ มีการติดต่อเจรจานะคะ เซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง เป็นช่วงที่เด่นในเรื่องของการลงทุนเช่นเดียวกันค่ะ มีเกณฑ์ได้ศึกษาอบรมความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ หรือหากคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการเทรดหุ้นลงทุนนะคะ รวมไปถึงและอสังหาริมทรัพย์เนี่ย คุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มเติมนะคะ อ่า มีคนนะคะนำงานใหม่ๆมาให้ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ หรือมีหน้าที่การงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ช่วงนี้ ในส่วนของการเงินบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจจะหมดเงินนะคะไปกับการฮิวใจตัวเองนะคะ อาจจะมีทริปท่องเที่ยวนะคะ หรือใช้จ่ายเงินนะคะ ด้วยความ สนองนิดตัวเองนะคะ หรือแบบอยากซื้อของใหญ่ อยากซื้อของฟุ่มเฟือย ระวังนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยในช่วงนี้ อืม ในส่วนของความรักบ้างค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะ ชาววันพฤหัสบดีค่ะ อาจจะต้องห่างไกลจากคนรักนิดนึงนะคะ อาจจะได้มีในส่วนของการงานนะคะ ที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมุ่งเน้นในส่วนของการงานเป็นหลัก อาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องโทรคุยกันบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยห่างกันจังเลย ไม่ค่อยได้คุย อ่ะ อาจจะเป็นแบบเหมือนเวลาไม่ลงตัวเนาะ อาจจะต้องหาเวลาที่เจอกันนิดนึงนะคะ ความรักจะได้หวานชื่นขึ้น อืม ในส่วนของคนโสดบ้างค่ะ ช่วงนี้พักหัวใจก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ รู้สึก character ของเขายังไม่ค่อยลงตัวกับคุณเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ใช่ ยังไม่โดนนะคะ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าอยากพักใจนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีความรักเข้ามาได้นะคะ มากกว่าหนึ่งคน เช่น อาจจะเป็นรักซ้อนกัน หรือเขาแอบชอบเราแล้วเราไม่ชอบเขา มันก็เลยไม่มีความลงตัวเกิดขึ้น ถ้าเกิดนะคะ ให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถือว่าเหมาะสมสำหรับช่วงนี้ค่ะ อ่า อยากทำบุญเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ให้บริจาคเงินเกี่ยวกับ พระสงฆ์อาพาธนะคะ บริจาคช่วยเหลือโควิด โรงพยาบาลโรคหัวใจนะคะ เป็นต้นเนาะ อันนี้เหมาะกับดวงค่ะ ส่วนอยากไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้บูชาองค์พญานาคนะคะ พ่อปู่แม่ย่า เหมาะสมสำหรับช่วงนี้ค่ะ มาดูในส่วนของท่านที่เกิดวันศุกร์บ้างค่ะ เรียกได้ว่าการงานนะคะ ช่วงนี้ปังปุริเย่สุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะตกลงเจรจากับใครค่ะ มีเกณฑ์จะลงตัวนะคะ ผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ก็ให้นะคะ รับฟังความคิดเห็นให้มาก เพราะว่าอาจจะมีการปะทะคำพูดนะคะ เกี่ยวกับการทำงานได้ มันอาจจะทำให้เรานะคะ อาจจะต้อง เอ่อใช้ความอดทนนะคะ นิ่งๆ มีสติแล้วคุณจะดีค่ะ สำหรับการงาน ในส่วนของ การเงินบ้างนะคะ ช่วงนี้เงินเยอะมากนะคะ แล้วก็รายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ แทบจะเป็นเพื่อนสนิทกับนะคะ ในส่วนของแอปออนไลน์แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ มีสติในการใช้เงินนะคะ เพราะว่าช่วงกลางเดือนคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแน่นอนเลยนะคะ ก็อยากให้วางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุมนะคะ เพราะเงินเยอะคุณก็ใช้เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้บุญเสริมดวงจะเหมาะกับการชำระหนี้สงฆ์เนาะ เหมาะกับคุณที่สุดเลยนะคะ สำหรับในส่วนของ ความรักบ้างค่ะ ช่วงนี้ระวังมีปากเสียงกับคนรักนะคะ สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ให้ปรับความเข้าใจนะคะ เรียนรู้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นกันมันจะดีที่สุด จริงๆคุณกับคู่รักกันนะ แต่บางทีเราอาจจะมีความขี้งอนเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ตัวเราเองนะไม่ค่อยรู้ตัว ถ้าได้ปรับจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ายัง ยังไม่ได้ปรับจูนกันนะ ก็อาจจะมีปากเสียงกันได้เล็กน้อยนะคะ ในส่วนของคนโสดบ้าง ช่วงนี้เอาจริงๆไม่ค่อยมองความรักเลย มองเงินเป็นหลัก อาจจะมีหนี้สินที่รุงรัง หรือมีรายจ่ายที่รออยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พักเรื่องรักไว้ก่อนจะดีค่ะ อืม ในส่วนของสุขภาพนะคะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ อืม ระวังโรคผิวหนังผื่นแพ้นะคะ ระวังแพ้อากาศ ในช่วงนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ แพ้อากาศผื่นแพ้อาจจะมีไข้ได้ประมาณนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้ในส่วนของการงาน เรียกว่ามีอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะ ทั้งในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก หรือการประสานงานเกี่ยวกับคนในองค์กรค่ะ อยากให้นะคะมีสติแล้วก็ปล่อยวางอะไรบางอย่าง เพราะว่าเราอาจจะได้รับความช่วยเหลือน้อยในช่วงนี้นะ หมั่นเข้าหา หมั่นขอคำปรึกษาจะดีที่สุด แล้วก็เรียนรู้การปรับตัวให้ไว รวมไปถึงเรียนรู้ในเรื่องของคำพูดการเจรจาด้วยนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราเหน็ดเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการดูแลรับผิดชอบ เอ่อ ในครอบครัว ดูแลเกี่ยวกับในส่วนของค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ แถมยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวาร แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยในช่วงนี้ อาจจะต้องนะคะแบ่งการเงินเป็นสัดเป็นส่วนเนาะให้ดี เพราะว่าช่วงช่วงกลางเดือนนะคะ มีเกณฑ์จะได้ใช้เงินแบบปุบปับอยู่นะคะ อืม ถัดไปค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะคะ ระวังในส่วนของ เอ่อ คำพูดนะคะ ใส่ใจความรู้สึกกันให้มากนะคะ เอ่อ จริงๆ ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่คือหมออยากใช้คำว่าสกินชิพ หมายถึงว่าให้กำลังใจนะคะ โดยภาษากาย เช่น การยิ้ม การกอด การจับมือ การให้กำลังใจ จะทำให้คุณกับคู่นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ เพราะช่วงนี้นะคะ เหมือนชาวที่เกิดวันเสาร์เนาะ มีความเครียดในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงาน แถมยังต้องการกำลังใจจากคนรักอีกด้วยค่ะ อืม ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามานะคะทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ แต่เรานะคะก็ต้องระวังคำพูดด้วย เพราะบางทีอ่ะเราอาจจะโสดมานาน เราอาจจะคุ้นชินกับการมีโลกส่วนตัว แล้วก็ยังไม่พร้อมจะมีแฟน แต่คนที่เข้ามา ตามไพ่เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่ปรารถนาดี มีความจริงใจ แล้วก็พร้อมจะดูแลคุณสุดๆไปเลยนะคะ เออ จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆสำหรับชาววันเสาร์เนาะ แบบมีคนเข้ามาอยากดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการเป็นตัวเองในหมวดบางอย่าง จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข แล้วก็ชีวิตเราลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้นะคะ อยากให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะคะ หรือดูแลพระในบ้านนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ อาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ ซื้อร่มให้ หรือยาบำรุงนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ในบ้านนะ ถือว่าเป็นการทำบุญเสริมดวงในช่วงนี้ อืม นะคะ อยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของ อ่า เสริมสิริมงคล ให้ไหว้พระเกจินะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวย หลวง อ่า หลวงพ่อทวดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ หรือพระพุทธรูป พระพุทธ พระพุทธชินราช หลวงพ่อวัดไร่ขิง หรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นสายพระพุทธทั้งหมดนะคะ จะนำพาสิริมงคลมาให้แก่ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของท่านที่เกิดในแต่ละวันประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับเพื่อนๆบ้างค่ะหมอไอฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ